มันวิ่งมาทางกูหมดเลยวะเฮ้ยมันตามกูมาจริงๆเนี่ยพวกนี้โอ้ยมันเรื่อง
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม ตอนนี้ทุกคนน่าจะได้ประสบการณ์การเจอกันดั้มใน The Strongest Battleground แล้วใช่ไหมแต่มันมีไอ้เพื่อนผมคนหนึ่งครับ ที่มันยังลอยนวลและไม่เจอประสบการณ์นี้สักที ซึ่งวันนี้ ดูนี่ครับทุกคน ใช่แล้ว ผมเอาลูกเพจมันลุมไอเคแบบทั้งเซิร์ฟครับ <laughs> ถามว่าลุมด้วยธรรมดาเหรอ ไม่ใช่เว้ย เอาละนะทุกคนแปลงร่าง เย็ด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  เย็ดโดไอ้เหี้ยเค มึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ยดูแม่งเซิร์ฟแม่งแหลก เฮ้อ เฮ้อ โอ๊ยไอ้เหี้ยคอมกูยังไม่ไหวเลยเนี่ย โอเคแปลว่าเดี๋ยวพี่อะเล่นธรรมดาก่อนแล้วพอพี่แปลงร่างใช่ไหมพอทุกคนเห็นว่าพี่แปลงร่างทุกคนกดแปลงตามเลยพอแปลงตามปุ๊บแล้วก็วิ่งวิ่งมาซัดไอเคไม่ใช่ซัดกูนะแบบวิ่งไปซัดไอเคแบบตุ้ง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 
อยู่ไหน
ตรงกลางที่เดิมโอ้โหเฮียเอาละตัวโง่ๆวิ่งมาละและตอนนี้ผมอยู่กับชนชั้นต่ำอย่าง
ไหนวะ
KK แล้วครับ
ไอ้ตัดนี่คือเหตุผลที่ไปยืนบนหัวไอ้นั่นใช่ไหม
<laughs> มึงดูดิเห็นปะสายตามึงกับกูมันคนละระดับเว้ยมึงรู้ไหม
ไอ้เหี้ยนี่กูมองบนก็ได้ตัด
<laughs> ไอ้เหี้ยเคแม่งดูโคตรตัวประกอบเลยเหี้ยเดี๋ยวอันนี้กูจะมารีวิวตัวใหม่ให้มึงดูโอเคปะ
ตัวอะไรครับคุณพี่
เฮ้ยไอเคกูบอกก่อนโซนิกมึงอะ buff นะ
เฮ้ยจริงปะ
แบบมีท่าแบบฟันแล้วแบบ execute อะเท่เลยเนี่ยสั่นเลยปะ
เปลี่ยนไม่ได้ไอ้เหี้ยต้องตายก่อน
เอาไปตายเลยเอาต้องตายก่อนนะโอเคมาดิ ต้องตายก่อนนะเฮ้ยนี่เลยยิงพัดมาไป ไอ้เหี้ยมึงเป็น KJ ไอ้ <laughs> กูต่อให้มึงเลยไอ้เหี้ยเป็น KJ ก็มาเดี๋ยววะ
ตัวโหดเลยเหรอ
ไอ้ตัวที่กูรีวิวของมึงอะที่มันเตะทีเดียวแล้วทั้งแมประเบิดอะ กูต่อให้นะอันนี้กูต่อให้กูพูดจริงเพราะว่าร่างแรกมันก็ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ย
ไม่มีของให้เฉยอะโอ้โหยัดไปตก
เรียบร้อยโดนไอ้หนูเขาไอ้เคเล่น KJ แต่แพ้จักรพรรดิเด็กสภาพ
งงเลยว่าตัวกูตัวอะไรมาตัวถนัดกูมาละ
อุ้ย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยววะ นี่มึงเปลี่ยนจาก KJ เพื่อเป็นโซนิกเนี่ยนะ
นี่ คนเราไม่จำเป็นต้องเล่นตัวโกงเว้ย
เย็ดเย็ด
แต่เราเล่นตัวที่ช่ำดีกว่า
บรรยากาศแล้วทุกคนไอเคจะฆ่าผมแล้ว
บทของมึงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเชี่ย
ตื่นขึ้นมาซะ
ไอ้เชี่ยไอ้เคฆ่าผม
แตกปะ แตก กะทำวิ่งตอนมึงลุกขึ้นมาเลยนะเว้ยเมื่อกี้
เย็ดโดมีกาทามวิ่งมึงจะเท่เกินไปแล้วได้
วันที่กูรอคอยก็มาถึง
งั้นกูขอเอาจริงนะไอ้เคอยู่เฉยๆแล้วดูท่ากูซะถ้ามึงคิดว่ามึงเจ๋งรับท่ากูให้ได้นะ
ไหน อ่ะ
เสือ
เอาไอ้เหี้ยเลยเนี่ย อันนี้ skill มึงเหรอ อุ้ยเหี้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคมดูบนฟ้าดิ
นี่มึงวะเนี่ย อุ้ยเหี้ยเนี่ย
เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
จะเด็กมัน ไอ้เหี้ย เดี๋ยวอันนี้เหี้ยเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเฮียอะไรวะ เฮ้ยเค
อันนี้ skill มึง skill เดียวเหรอบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยอู้
ไม่ประเด็นนะเราทำไมมึงโดน
เดี๋ยวนึงไอ้สัตว์
ทำไม มึงโดนอยู่คนเดียว
เดี๋ยวอันนี้เหี้ยเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
อันนี้ skill มึง
เฮ้ยเค
skill เดียวเหรอ บ้าปะเนี่ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยแป๊บนึง
เฮ้ยกูเจอมึงแล้ว ไอ้เหี้ยเคติดโซนิกสู้อ่ะ ไอ้เหี้ยคอม
แล้วไหนตัวมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยคอมกูแหลกวะไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างหลังมึงเห็นไหม
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย
ไอ้เคตีสู้ดิอย่าไปยอม
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์กูกดเดินยังไม่ได้เลยเหี้ย โอ้ เดี๋ยวนึงไอ้สัตว์
ไอ้เคตีสู้ดิอย่าไปยอม
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์กูกดเดินยังไม่ได้เลยเหี้ย
มันรู้ไหมว่าผมแบบเรียกมันลุมทั้งเซิร์ฟเดี๋ยวลองหลอกถามดู
โอ้คือถ้าได้ลอยคือไม่ได้เดินแล้วอ่ะ
ไม่แล้วทำไมมันมาลุมมึงคนเดียวนะ
เดี๋ยว skill มึงมันมีกี่ตัวเนี่ย
ไม่อันนี้กูอันนี้ตัวหนึ่งต่อหนึ่งคนไอ้เหี้ยที่เหลือไม่ใช่กู
ตัวหนึ่งต่อหนึ่งคนเหี้ยอะไร skill มึงเสกได้กี่ตัว
ไม่ที่เหลือไม่ใช่กูไอ้เคกูคนเดียวเนี่ยที่กูแทงอยู่เนี่ยคือกูส่วนที่เหลือไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
ฮะ
เออไม่ใช่กูเออไอ้เคชิบหายละไอ้สัตว์มีคนแปลงเพิ่ม
เดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็คือคนนอกเหรอ
เออคนนอกมันลุมมึงเหรอมึงลองวิ่งหนีไหมคนไอ้เคมึงลองวิ่งหนีไหมหนีดิหนีเลยหนีเลยหนีไปสุด map เลยสุด map สุด map สุด map
ไอ้เหี้ยมันตามจริงตามจริงกระทืบจริง เดี๋ยว กูสามารถ กูโซนิกกูโอ้ยเหี้ยมันเรื่องเกิดทางไกลกูสนละมา
เฮ้ยมึงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเคมึงเกิดแล้วมึงแอบดิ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  แอบเลยแอบเลยเออแอบเลยแอบเลยแอบเลย
แน่จริงมึงตามกูมาไหนพวกเหี้ย ดูนี่นะ
ลำแสงพิฆาตดวงตา
ดูนี่นะเฮ้ยเหี้ย แน่จริงมึงตามกูให้ทันนะไอ้พวกกระจอก
ไอ้เหี้ยเคเบิลตีวิ่งมาไอ้เคเบิลตีวิ่งมา
ตามกูให้ทันนะ แน่จริงมึงตามกูให้ทัน
เย็ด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 ไอ้เคหนีไปมนุษยชาติขึ้นอยู่กับมึงแล้ว
เดี๋ยว เร็วเร็วเร็วได้แค่นี้หน่อยนะโอ้ บอกเลยถ้าการ์ดจอไม่ดีนี่คอมกูระเบิดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่คือเราต้องถอยคอมราคาเกือบ100,000เพื่อมาเล่น Roblox นะ
เพื่อมาโดนกระทืบไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอเค กูว่ามึงเปลี่ยนเป็นเคจ
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเคแม่งยังไม่ได้ลงพื้นเลยเหี้ยแม่งลอยไม่หยุด
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ
เฮ้ย
เปลี่ยนตัวแล้วไอ้สัส
มึงเปลี่ยนเป็นไอตัวละครชื่อ KJ AK มันที่มันมีท่าต่อยทั้งแบบอะมึงลองดิ
มา เปลี่ยนแล้ว
เออ KJ มา เยสเยสไอเคติไอเคติไอเคติแล้วไอเคติแล้วเอาวะ
ไอ้พวกริ้วล้อ
หายตัว
เอาแล้ววะ
ไอ้พวกกระจอกกูไปไหนแล้วอ่ะ
เอามันมึงอยู่ไหน
เยอะแค่
เฮ้ย เอาเคมึงไปต่อยนอกแบบไอ้เหี้ยมึงไปไหนเนี่ย
เยอะแค่
เฮ้ย เอาเคมึงไปต่อยนอกแบบไอ้เหี้ยมึงไปไหนเนี่ย
อ๋อแล้วทำไมกูออกมาข้างนอกแมปอ่ะ
แม้แต่เคเจยังไม่เข้าข้างไอ้เคมึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยกูไปโผล่ข้างนอกแมปได้ไงอ่ะ
ที่บอกมึงอยู่นอกแบบหรอ
กี้กูไปโผล่นอกแมปเลย
เฮ้ยเอาละไอ้เคเอาใหม่ละกูเชื่อมั่นในตัวมึงเพื่อนมึงคือคนที่เก่งที่สุด
เฮ้ยอ๋อ มาไอ้พวกมดปลวก
เยโด
โดนไหมรอบนี้
ไอ้เหี้ยโดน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 เอาวะเอาวะเอาวะสู้เขาเพื่อนกูเชื่อมั่นในตัวมึง
โอ้ยไอสัตว์เยอะไปไอ้เหี้ย
แล้วสรุปทำไมมันมาลุมมึงคนเดียววะเนี่ย
ไอ้พวกมดปลวก
มึงได้กดท่าหรือยังเนี่ย
กดอยู่กดอยู่
กดอยู่ กดอยู่
ไอ้พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อยู่ กดอยู่
โอ้โหเยอะมาก ไอ้พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้สัตว์
มึงจับโดน
ไอ้เหี้ยผมกูร่วงไอ้สัตว์ตัวละครกูอะ
ผมหาย
เจอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแกติด
มา
これで終わりだからだ。
แล้ววะ เอาใครโดนอ่ะไอ้เหี้ยกูโดน
KJ21 の方。
มีคนตั้งเยอะไอ้สัตว์กูโดน
นี่แหละ
作戦。
คือผลของการกินผงชูรสเยอะยังไงนะ
時々あの日を経験していなかったら、俺は今どうなったのかって考えることがあるんだ。
โอ้ อะไรวะเนี่ย
เรา
ไอ้สัตว์มีเป็น10 คนไอ้เหี้ยกูโดนกูคนเดียว เฮ้ยเหี้ยไม่ต่อยทีเดียวลักกันดั้มแตกเลยเค
พลังกูยังไม่หมดหรอก
เหลือเยอะ
โอ้หมดแล้ว โอ้
เฮ้ยเหี้ยกันดั้มหายไปแล้ววะ
หายไปไหนวะ
มาสู้ปกติเดียว
เฮ้ย อุ้ยหลบได้ทำไมมันวิ่งมาทางกูหมดเลยวะไอสัตว์
มึงคิดเองหรือเปล่า
มันวิ่งมาทางกูหมดเลยวะเป็นที่ไรเป็นที่ไรเป็นที่ไร
เนี่ยมันก็ยังสู้กันนัวอยู่ว่ามึงคิดเองไอ้เหี้ยเคมึงอ่อนเองเล่า
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยมันก็ยังสู้กันนัวอยู่ว่ามึงคิดเองไอ้เหี้ยเคมึงอ่อนเองเล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเกิดใหม่ไม่พักเลยเหี้ย
เนี่ยป่ะเนี่ยไอ้เคมันก็ยังต่อยกูอยู่เนี่ยไล่มึงคนเดียวเหี้ยมันต่อยกูอยู่
กูตายเลยไอ้สัตว์
ไอ้เคมึงอยู่ไหนวะ
ถึงบนอากาศไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยลอยไม่พักเลยไอ้สัตว์
อยู่บนอากาศไอ้กูชอบไอ้อยู่บนอากาศ
ดูแม่งยกดิ
กูไม่ไหวไอ้เหี้ยน้ำตากูไหลหมดแล้ว ไอ้เคมึงอยู่กูแล้วเพื่อนกูอยู่หลังมึงเพื่อน กูอยู่หลังมึงมาเจอกันหน่อยดีกว่า เยโดช่วยด้วยมโหฬารกา
โอ้โหละกายเหี้ยอะไรผิดเรื่องป่ะมึง เฮ้ยมันตามกูมาจริงๆเนี่ยพวกนี้
แม่งตายแล้วทุกคนแม่งวิ่งตามหามึงต่อ ไม่ไอเคกูถามจริงนะมึงไม่รู้สึกว่ามันแปลกๆเหรอ
แปลกดิไอ้พวกเหี้ยนี่มันลุมกูไอ้
ก็ทั้งห้องนี้เป็นลูกเพจกูไง
โอ้โห ไอ้แล้วจักรพรรดิเด็กหมดเลยวะ
ใช่เป็นกระดัมทุกคนเลย
โอ้ยเหี้ยเลย เหี้ยไอ้สัส
อ่ะไอเคมึงยืนเฉยๆเดี๋ยวกูให้ทุกคนไปยืนหลังมึงโอเคปะ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
โอเคได้เวลาปิดฉาก
ๆอะไรวะ
หันหลังมาดิ
กูลาสกิไอ้
วู้แล้วเป็นไงกัน
มึงเอามากี่คนเนี่ย
<laughs> ทางเซิร์ฟไอ้สัส มันจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะมาซัดมึงคนเดียวเดี๋ยวกูถามจริง
กูก็ว่าอยู่ทำไมมันเล็งมันวิ่งมาหากูแล้วกูดูไม่ออกเลยว่าตัวใครเป็นตัวใครคือแบบกูนึกว่าเป็น skill มึงที่แบบเรียกลูกน้องมาเยอะ
ไอ้เหี้ยก็โกงเกินไอ้สัสคือกูอยากจะบอกว่าตั้งแต่กูแปลงร่างอ่ะกูแทบไม่ได้ต่อยมึงเลยเป็นลูกเพจกูต่อยมึงเลย
ๆจะบอกว่าตั้งแต่กันดั้มมันเยอะๆอ่ะกูแทบขยับตัวไม่ได้เลยไอ้เหี้ยค้าง
อ่ะมึงมีอะไรจะฝากบอกลูกเพจกูไหม
พวกเหี้ย อย่าให้กูไปเจอมึงในเกมอื่นนะพวกมึงโดนกูแน่
โอเคยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมแล้วอย่างที่เห็นนะว่ากันดั้มช่างทรงพลังจริงๆนะครับผมไอเคยังกด KJ ยังไม่ไหวกับพวกเราครับโอ้
ใช้คำว่าพวกเราไอ้เหี้ยกี่ตัว
เอาเหี้ยพลังมิตรภาพ
ไม่แปลกใจเลยวงการจูเรนเจอร์แม่งตัวร้ายสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
สู้ไงไอ้เหี้ยมี5คนต่อหนึ่ง ใจร้าวขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมสายเปย์ที่วางใจได้มากที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลดสำหรับช่องใจร้าว และอย่าลืมใช้ Code ใจร้าวเติมกันเยอะๆด้วยนะครับทุกคน เขาจะได้สนับสนุนใจร้าวไปนานๆนะครับฝากทุกคนด้วยนะ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น